โอ้อะรนี่พี่น้องอพักหลัหลไปดีพี่น้องในงจากขึ้จากเกแกน้ำเลยครัมากิ้เไปิ้ขาสานในกลางเดินเลยหวานฝยนี่หวานคุณตะมุงตุ่มป้าแกงป้าเนาะพี่น้อง นี่ต้องถ่ายคือสมบัติเมามากินข้าวนกันเนาไก่ชิมเมอร์ได้ไหเนา้ชิมเมอร์น้องสาวเนาะชิมเอร์ผู้สาวทานนี้เศ้าคนนี้สาร้าุงเทพนี่ตะมุงวันี้แกงป้าเนาะพวนี้นี่เดเจ้าปรดกคนขีลาเห็ดจะปลไบดกดวนี้แดกอย่างเดียว แดงเรียวครับเติมเลยพี่น้องเติมเลยมาเติมครั้งนี้นะจี้หนามันหันไวก้องเมาหนาน้อยหน่อยสุดยอนเลยสุดยอดเลยมนเานมาให้้ฟังบดมามยังดอกน Được trời, đúng đúng rồi Này mà. Tao vậy mà. Nó còn giận dằm. Nó còn Không làm sao nữa ơi, biết Rồi ทีนี้ผมเป็นได้ผัวใช่ไหมจนมาขีขความแจบเพชรบบาตายอะตาบมาได้ตอมเี่มึงกอดึงหมาหวห้หน้ยา เอ้เป็หนหอ,อกเลย้านใหม่ไหมน่นครับธรรมชาติมาเท้ามาเท้าปลาเท้าลุงบ้านหากก็จะออกกาน้ำแล้วไปที่ีดดูห่ะเตใจในมทนะเลที่เลย้ยี่ิ we um...

เอาดิอย่าว่าหรอกขนมดอมันรื้อแ่งแท้กรับบ้าเหมือนกันไม่ได้รับเ้าขนม่อคุณหญิงฮูาฮ่ นี่ดุง้งอยากงอ้งเห็นยังอรแพงนดเขินโตมึงไงม่กินข้าวมันไ่ได้กินรวอดีไ่ไงไม่ว่าจะไกินไม่อะไรขาม้

มึงเวนหาเอาบ่เห็นเลยเห็นเลย

พัฒมิ้ง่ใ่คะปปาค่ะคร่รเนงเมื่องไเอาปงานว่าานแค่ห่ยไงเหรอไม่เอาไม่เอา ถ้ามมอมม้มเหมือนหน่อยอยมวนไม่ได้นอพี่น้องก็ตื้เขาไม่ได้อามได้เนาะเขาให้งาก็จะได้เฮ้ยได้ไไม่ได้หได้เหมือนกับใครยือนมาสกัปุมึง จะมะาขามฮะแจะมะขามไห,นไห,นหน่น้องเฮ้ยนั่กันเขาวลาีนเนี่ยกินสมต่มออ,นะอันนี้มันเนเนือเดือยเนี่ยนะ้ยอันนี้ได้กะตะกา โอ้โหตายเว้ยสมต้อไปนั่งกินซม้ามอีก

เด็กที่ีนเลยะกันหยังเนาะเด็กที่ีนเลยพี่น้อง ทำมีของคือ <forcé> ว <Deus> <mat> <she scrub> <elle> mm ่านอนมาตีตรงวัดตรงวัเอ้ย

เงินได้เลยนะเดี๋ยเงินจะ่นเอาไว้ปารงเลยมาใส่เอันี้ก็ออแล้วไงต่ทงมือมาคุ้ละกันเอาเสื้อแพะพระกูไปเอายางไงกูไปเอาแต่ตรงกูเลยคือมาใส่ตอตอนต่ตรงจะซื้อตรงตรงคุณเหี้ยนกุยิบไหม คือเมื <c ười> ่อบานบ่อะคือเราตวงเด้เอาไปสะหวัอนได้เลยดูอังนัวฮะถือข้าวอนุ่มไทก่อนเลยเด้ออะก็ชเบ้าตวงได้ยังไดเอาขดอนูดง่าข้หนุ่มไก่อนเลยเด้อแล้วแล้วนอนตอนไอนไปนอนกบก้อนแอบนี้แบนด้แบบนข้